หัวข้อของวันนี้คือฉายาที่เคยมีคนตั้งให้เอมิมันเหมือนกับการที่เอมิเขียนโพยให้ตัวเองเลยอะ <laughs> อย่าลืมนะเอมิเอมิมีฉายาอันนี้ด้วยนะอย่าลืมฉายานี้นะเหมือนเอมิเขียนโพยให้ตัวเองยังไงไม่รู้ <laughs> ชื่อฉายาแรกที่เอมิเคยโดนตั้งให้นั่นก็คือ เครื่องทำความร้อน เหตุผลคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเอมิชื่อเครื่องทำความร้อนเอมิโดนตั้งฉายาว่าเครื่องทำความร้อนเพราะว่าเอมิเป็นคนที่มือค่อนข้างอุ่นเอมิมืออุ่นมากๆคือน่าจะแค่มือมั้งเพราะว่าน่าจะแค่มือนะเอมิไม่แน่ใจว่าแค่มือหรือทั้งตัวเอมิแต่คิดว่าน่าจะแค่มือเอมิเพราะว่าทุกคนจะชอบบอกว่ามือเอมิมันอุ่นมากตอนที่เอมิเคยเล่าไว้เอมิจะโดนเพื่อนกอดโดนเพื่อนเอาแขนไปซุกเอา <laughs> โดนเอาแขนจากแขนเอมิกลายเป็นหมอนข้างของเพื่อนจบกันแล้วเพื่อนจะชอบบอกว่าเอมิใส่เสื้อแขนยาวมานะเอมิก็ทำไมอ่ะเพื่อนอยากจะได้ซุกไงเอมิ อ๋อโอเค อ๋อโอเคก็คือเราจะมีครั้งหนึ่งที่เอมิไปดูหนังผีกับเพื่อนสองคนมีไฮไฮด้วยก็คือไฮไฮนั่งด้านขวาอีกคนหนึ่งเอมิตั้งชื่อไว้ว่ายูเมะละกันยูเมะอยู่ด้านซ้ายยูเมะนี่เป็นคนกลัวผีมากแล้วคือมาดูหนังเพราะอยากท้าทายตัวเองส่วนเอมิโดนลากมาเพราะว่าไฮไฮลากมาไฮไฮอ่ะเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีเอมิก็นั่งอยู่ตรงกลางคือทั้งสองคนแบบว่าเอมินั่งตรงกลางเลยนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางเอมิบอก ตรงกลางเหรอแล้วคือเอมิซื้อป๊อปคอร์นมาเอมิซื้อน้ำโค้กมาเอมิซื้อมาเอมิซื้อมาแบบป๊อปคอร์นถังใหญ่น้ำ3 ขวดกินกับเพื่อนไป3 คนนะตกลงคือเอมิไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลยเอมิไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลยเอมิไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลยเพราะว่าด้านซ้ายเอมิอ่ะยูเมะอ่ะก็เอาแขนเอมิไปกอดแบบกลัวมากแบบกระโดดมาหาเอมิได้ซ้ำอ่ะแบบผีมากระโดดมาหาเอมิอะไรฉันไม่กลัวหนังผีฉันกลัวเธอได้แหละ <laughs> ไอ้ แล้วด้านขวาไฮไฮมันเป็นคนขี้หนาวมันก็กอดเอมี่แบบ กอดเอมี่แบบทั้งสองคนกอดเอมี่แทบจะสิงเอมี่แล้วอ่ะคือถ้าเอมี่เป็นยูรินะถ้าเอมี่ชอบผู้หญิงนะเอมี่ ก็แบบเอมี่ก็คงจะเขินตัวระเบิด <laughs> เอมี่คงจะเขินตัวระเบิดเลยแต่ว่าแบบเอมี่แบบนั่งถามว่าอะไรฉันจะกินป๊อปคอร์นเอามือของฉันออกมา เอามือของฉันออกมาฉันจะกินป๊อปคอร์น ไม่งั้นก็ป้อนฉัน ป้อน ผมสิ ทำไมไม่ป้อน ว้าย แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมเอมี่ก็โดนเพื่อนแล้วมันก็จะมีแบบว่ามันจะมีแบบว่าอีกเคสหนึ่งที่ล่าสุดคือเอมี่จับเพื่อนแบบจับมือเพื่อนเล่นๆแล้วแบบจับมือแบบมาจับมือแบบโอ้สวัสดีนะเป็นไงบ้างก็จับมือ skinship กันนิดหน่อยแล้วตกลงคือเอมี่จับมือเพื่อนไปอะเพื่อนไม่ปล่อยเอมี่แบบอ่ะไม่ปล่อยเหรอเพื่อนก็ไม่ปล่อยมือเอมี่อุ่นอะขอจับต่อนะเออะโอเค โอเคโอเคโอเคแบบอ่ะมือเอมี่ อุ่นอ่ะขอจับต่อนะเอมิอ๋อโอเค โอเคจับต่อจับต่อ เพื่อนก็จับมือจับมือให้อย่างนั้นอ่ะจับมืออยู่เป็น10 นาทีอ่ะเป็นนาทีเลยอ่ะประมาณ10 นาทีอ่ะ10-20 นาทีอ่ะเพื่อนจับมือเอมี่ไว้อ่ะเอมี่แบบเมื่อไหร่จะปล่อยนะเมื่อไหร่จะปล่อยกันนะ แต่เราก็เป็นคนไปเปิดจับมือเขาเองอะนะแล้วพอเขาจะไปแล้วใช่ไหมเขาก็แบบขอบคุณสำหรับมือของเอมี่นะอุ่นมากเลยขอบคุณนะเอ๊ะแล้วเขาก็ไปเอมี่ก็มองyou're welcome เอมี่ you're welcome ฉายาต่อไปของ Emi Emilia ก็คือ นี่คือฉายาที่เอมี่ได้เป็นฉายาล่าสุดเลยเอมี่โดนตั้งฉายานี้ตอนที่ไปค่ายญี่ปุ่นเพราะว่าเอมี่เนี่ยเป็นคนที่เวลาที่จะต้องไปกินข้าวคือมันจะมีตารางของมันจะมีตารางนักเรียนโรงอาหารเปิดตอน 7:50 เรียนตอน 8:30 แล้วก็นู่นนี่นั่นมาซึ่งเอมี่เนี่ยเป็นแล้วคือปกติถ้าตามมารยาทญี่ปุ่นปกติต้องมาก่อนเวลานัดประมาณ5 นาทีถึงจะถือว่าควรแบบว่าเหมาะสมและใช่เอมี่เป็นนาฬิกาโลกที่คอยบอกทุกคนว่าเอ้ยทุกคนอีก10 นาทีอะต้องไปกินข้าวแล้วนะเอ้ยทุกคนอีก5 นาทีต้องไปแล้วนะเอ้ยทุกคนไปกันได้แล้วนะทุกคน 7:30แล้วอรุณสวัสดิ์ทุกคน 7:30แล้วโอไฮโย มินาซัง 7:30แล้วโอไฮโยโอกิโอโอกิโอกิเตกุดาไซตื่นด้วยนะตื่นปูตื่นตื่นตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นมาแต่งหน้าตื่นหน้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วไปกินข้าวด้วยกันเถอะใช่เอมี่เป็นนาฬิกาปลุกให้ทุกคนแล้วแบบ ในกลุ่มของ IG อ่ะเพื่อนแบบเอมี่ก็ตั้งชื่อตัวเองแล้วก็เพื่อนตั้งให้นั่นแหละว่านาฬิกาโลก <laughs> ใช่แต่ก็คือแบบว่าเอมี่ก็ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาให้ทุกคนทั้งทริปเลยใช่ทั้งทริปเลยเอมี่ทำตัวเป็นนาฬิกาให้ทุกคนทั้งทริปเลยใช่เอมี่เป็นตัวแจ้งเตือนจนแบบว่าตอนจะกลับบ้านตอนจะกลับสนามบินแบบกลับมาไทยเพื่อนคนหนึ่งแบบว่า เอมี่ถ้าเราไม่มีเธอแล้วเราจะอยู่ยังไงเราอยากเอาเธอกลับบ้านเธอต้องเป็นนาฬิกาให้เราเราอยากเอาเธอไปเป็นนาฬิกาที่บ้านเรา เอมี่ถ้าเราไม่มีเธอแล้วเราจะอยู่ยังไงเอมี่บอกอยู่ได้ก็มีนาฬิกาในโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ <laughs> อยู่ได้สิมีนาฬิกาในโทรศัพท์ไงอยู่ได้ไหมชิลเธออยู่ได้เธอมีนาฬิกาของเธออยู่แล้วชิลเราเป็นนาฬิกาของเราเอง <laughs> ฉายาของต่อไปของเอมี่นั่นก็คือหมาน้อยเอมี่ถกเถียงกับเมดโบทุกคนถกเถียงกับเมดโบว่าเอมี่เป็นแมวหรือเป็นหมาทุกคนคิดว่าเอมี่เป็นแมวหรือเป็นหมาเอมี่คิดว่าตัวเองเป็นน้องหมาและคุณเมดโบก็คิดว่าเอมี่เป็นน้องหมาเพราะว่าเอมี่อ่ะคุณเมดโบให้สัมภาษณ์ว่าเอมี่เชื่อฟังมากๆแล้วก็เอมี่เชื่อฟังดีแล้วก็ เวลาที่แบบเล่น Apex อะไรเงี้ยหรือว่าเล่น Valorant อ่ะเวลาที่มีคนเข้ามาเอมี่ก็จะเห่าแบบป๊อกป๊อกแบบอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้า แบบเหมือนตอนน้องหมาเห่าว่าเหมือนตอนน้องหมาเห่าคนที่แบบไม่สนิทอะแบบอย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้ามาใกล้นะเหมือนหมูเด้งอะอย่าเข้าอย่ามาจับอย่ามาจับเขานะจริงเหรอเอมี่เป็นหมาดื้อเหรอ เอมี่ดื้อตรงไหน เอมี่ไม่ดื้อ เอมี่ดื้อตรงไหนคะเอมี่ไม่เห็นดื้อเลยไหนแหวไม่ดื้อเขาไม่ดื้อเขาไม่เห็นดื้อเลยเขาไม่ดื้อไหนไหนคนดื้อไหนคนดื้อไหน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 คนดื้อไม่เห็นมีคนดื้อเลยคนดื้อแถวนี้อยู่ตรงไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีนี่ไง dog หมา dog เห็นไหมเนี่ยเป็นหมาเหมือนกัน dog dog คือหมาเนี่ยเป็นไงบ่งบอกถึงความเป็นหมาคุณเวทบอวี่บอกเอมี่ดีดมากเหมือนกับหมาโกลเด้น <laughs> เหมือนโกลเด้นต้องหัวหมาคนนี้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> เอมี่ดีเอมี่ดีชอบหมาดีๆไหม <laughs> ถ้าทุกคนจะเปรียบเอมี่เป็นหมาสายพันธุ์ยังคิดว่าเอมี่เป็นอะไรคุณเมดโบวี่คิดว่าเอมี่เป็นโกลเด้นส่วนเอมี่ไม่ค่อยรู้เรื่องพันธุ์หมาเท่าไหร่ดีดด้วยภัยด้วยไม่รู้ว่าจะมองเอมี่เป็นแมวยังไง <laughs> เพราะเอมี่ก็พลังงานเยอะด้วยอ่ะแบบไม่นอนอ่ะแบบเอมี่เป็นคนไม่นอนกลางวันบ่อยหมายังนอนกลางวันอยู่แต่ว่าแมวเนี่ยนอนกลางวันมากกว่าหมาเห็นเอมี่กระดิกหางได้ไหมไม่มีกระดิกหางอะมีแต่ emote กระดิกหางแมวอะ <laughs> มีแต่หางแมวอ่ะไม่มีหางหมาให้หรอกนะนี่หางนี่หาง หางวางไว้ตรงนั้นแหละ เอมี่อยากรู้ว่าเวลาที่เราจะเรียกสเปคผู้ชายกับผู้หญิงมันเป็นยังไง คือของผู้ชายอ่ะเอมี่จะได้ยินบ่อยมากก็คือหนุ่มตี๋หนุ่มแว่นกับหมาเด็กหมาแก่ ใช่หมาเด็กหมาแก่ หมาเด็กก็แบบน่าจะเป็นแบบหมาทรงขี้อ้อนอะไรเงี้ยแบบตามแบบว่าขี้อ้อนอะไรงี้ใช่ปะกับหมาแก่ก็น่าจะเป็นแบบ feel แบบผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเราอ้อนได้อะไรเงี้ย แบบ ก็น่ารักดีนะ <laughs> คิดแล้วก็น่ารักดีนะกับหนุ่มตี๋ก็หนุ่มตาตี๋ๆปะคือเอมี่ไม่เข้าใจคำว่าหนุ่มตี๋อ่ะหนุ่มตี๋คืออะไรเอมี่ไม่เข้าใจคือหนุ่มตาตี๋ๆหรอไม่เข้าใจคำเนี้ย หนุ่มตี๋คืออะไรอ่ะนี่ <laughs> เผื่อจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเอมี่ภัยสังคมแล้วเอมี่ล้อเล่นนะ